วัสดีครับนักเรียนก็มาต่อกันในโจทย์ของจำนวนจริงแล้วก็เลขยกกำลังเนาะข้อ สิบหกถึงยี่สิบ นะ จำนวนเต็ม x ที่สอดคล้องกับอสมการนี้นะ มีทั้งหมดกี่จำนวนเราเห็นอสมการปุ๊บเราเจอตัวส่วนเนี่ยส่วนต้องไม่เป็นศูนย์แปลว่าข้อนี้ จากตัวส่วนนะ x จะต้องไม่เท่ากับลบสามและเจ็ดแน่นอนเพราะว่าถ้าเราแทนลบสามลงไปในนี้ส่วนจะกลายเป็นศูนย์และแทนเจ็ดลงไปในนี้ส่วนก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะงั้นเราเขียนเงื่อนไขรอไว้เลยว่า x จะต้องไม่เท่ากับสองตัวนี้นะหลังจากนั้นก็ทำส่วนให้เท่ากันเนาะ กลายเป็น x ลบเจ็ดคูณไขว้นะ คูณไขว้ปึ๊บปึ๊บแล้วสองตัวนี้คูณกัน เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดแล้วนะ x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย x บวกสามแล้วก็ x ลบเจ็ด อืม หรือถ้าเราเอ้ยไม่เก็ตว่าทำไมเราต้องคูณไขว้แล้วอันนี้นะก็คือมันเป็นการทำส่วนให้เท่ากัน อ่า x ลบเจ็ดแล้วก็ x บวกสามจะทำส่วนให้มันมี x บวก x ลบเจ็ดด้วยแล้วก็ต้องคูณ x ลบเจ็ดทั้งเศษและส่วนแบบนี้ แต่ถ้าตัวหลังจะทำส่วนให้มี x บวกสามด้วย มันก็ต้องคูณ x บวกสามทั้งเศษและส่วน มันก็เลยเป็นที่มาของไอการคูณไขว้เมื่อกี้นะ อ่ะต่ออันนี้น้อยกว่าศูนย์ ข้างบน ลองกระจายสิ x กำลังสองลบ สิบสี่ x แล้วก็บวกสี่สิบเก้า บวกด้วย x กำลังสองบวก หก x แล้วก็บวกเก้า หารด้วยตัวล่าง x บวกสาม แล้วก็ x ลบเจ็ด น้อยกว่าศูนย์ อ๋อ จริงๆเราไม่ต้องกระจายก็ได้อะ sorry sorry ครูสังเกตเห็นตรงนี้นะรีบทำไปหน่อย อ่ะก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนแรกเนี่ยก้อนแรกอ่าเดี๋ยวบรรทัดต่อไปต้องลบนะก้อนแรกเนี่ย เป็นบวกเสมอ x ลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเป็นบวกเสมอนะก้อนหลัง x บวกสามทั้งหมดกำลังสองก็เป็นบวกเสมอเหมือนกันแต่ข้อนี้เขาพิจารณาในเคสที่มันน้อยกว่าศูนย์เพราะงั้นกรณีที่เป็นบวกเสมอเนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยนะเราไม่ต้องคำนวณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้อง คำนวณในข้อนี้จริงๆเนี่ยก็คือแค่ส่วนของ x บวกสาม แล้วก็ x ลบเจ็ดเท่านั้นนะคำนวณแค่สองก้อนนี้ก็พอเราก็มาวาดเส้นจำนวนเลยซึ่งมีค่าวิกฤตเป็นลบสาม กับเจ็ด นะ บวกลบบวกแปลว่าเขาน้อยกว่าศูนย์ก็ต้องตอบในช่วงลบ ก็คือช่วงนี้ เพราะฉะนั้นจำนวนทั้งหมดที่มีคืออะไรนะเราก็จะได้ว่า จำนวนเต็ม นะจำนวนเต็ม ทั้งหมด คือ ลบสี่อ่าขอโทษ ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีทั้งหมดเท่านี้ แต่เราเช็คดูซิว่าคำตอบของเราเนี่ยเป็นลบสามกับลบเจ็ดได้ไหม ซึ่งมันไม่เป็น เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะมันเป็นจุดโปร่งนั่นเอง อ่า ก็นับเลยมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า ตัวก็รวม เก้า ตัว อ่า ง่ายๆนะ ลืมสังเกตตรงนี้ไปเลย อ่ะ ถัดไป ข้อนี้เป็น root ซ้อน root เนาะ ก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลัง แล้วก็ตัวแปลง root นะ ก็มี a กำลัง m นะ ส่วน n ก็จะกลายเป็น a กำลัง m แล้วก็รากที่ n เนาะ แบบนี้นะ ใช้ความรู้เรื่องนี้ อ่ะ ก้อนหน้าไม่ต้องทำอะไรนะ ติดไว้ ดูก้อนหลังดีกว่า ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือ สามกำลังสามเนาะ แล้วก็ ห้า รูทห้าเนี่ยมันคือ ห้ากำลังสามส่วนสอง มาจากอะไร ห้า รูทห้าเนี่ยมันมาจาก ห้ากำลังหนึ่ง คูณด้วย ห้ากำลังหนึ่งส่วนสอง นะ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเนี่ยเอามาบวกกันนะ ก็เลยกลายเป็น สามส่วนสอง นั่นเอง นะ ตรงนี้ใส่รากที่สาม ทีนี้เลขยกกำลังเนี่ยมันมีการกระจายอยู่ก็คือถ้าเขามี a นะ a ยกกำ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n m แล้วกัน ยกกำลัง m จะกลายเป็น a กำลัง m คูณ b กำลัง m ได้ ในทำนองเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นเศษส่วนแบบนี้นะ a ส่วน b ยกกำลัง m เนี่ยก็จะกลายเป็น a กำลัง m ส่วนด้วย b กำลัง m ได้ พวกเนี้ย เอ่อ พวกสมบัติต่างๆของเลขยกกำลังเนี่ยเราก็ควรที่จะจำได้นะ ก็เน้นว่าทำบ่อยๆช่วยได้เยอะนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเจอรากที่สามมันคือกำลังหนึ่งส่วนสาม เราก็กระจายมาได้เลย แบบนี้ อ่ะ ตัวบนเนี่ยเหลือแค่สามตัวเดียวนะ สามส่วนสามได้หนึ่งเนาะ ตัวล่างสามตัดสามไปเป็นห้ากำลังหนึ่งส่วนสอง และนี้ก็กลายเป็น สามเอ็กซ์ นะ ใส่รูทไว้ เราก็ยกกำลังสองสองข้างนะ เพื่อให้รากที่สองของ สามเอ็กซ์ หายไป มันก็จะกลายเป็น สามเอ็กซ์ อีกฝั่งนึงก็จะกลายเป็น เก้าส่วนห้า ย้ายสามไปหารนะ กลายเป็น เก้าส่วนห้า คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม ตัดตัดได้ x เป็น สามส่วนห้า ได้คำตอบแล้ว ไม่ยากเนาะ ข้อถัดมา อ่า อันนี้ อันนี้เหมือนโจทย์มหนึ่งเลยอะนะ เหมือนโจทย์มหนึ่งเลย มหนึ่งโรงเรียนเราก็เรียนอย่างนี้แหละนะ เป็นมีรูทเนาะ เราต้องการให้ตัวส่วนไม่ติดรูท เราก็ต้อง conjugate ใช่ไหม เดิมเขียนสูตร เอ้ย เขียนโจทย์เดิมก่อนนะ เออ เวลาไปสอบไม่ต้องลอกโจทย์เดิมนะ ก็ทดไปเลยนะ อ่ะ เราก็ conjugate เนาะ คูณด้วยหนึ่งบวก root ห้าทั้งเศษและส่วน เราคูณตัวนี้เนี่ยเพื่อทำให้ root ห้าเนี่ยหายไปนะ ตัวส่วนจะได้ไม่ติด root แล้วก็บวกกับอะไรเอ่ย สามลบสามบวก root ห้านะ หารด้วย สามลบ root ห้าคูณกับ สามบวก root ห้า เวลาเรา conjugate เนี่ย ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นผลต่างกำลังสองนะ พอกลายเป็นผลต่างกำลังสองเนี่ย เราก็สามารถท่องหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยเนาะ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสองลบห้านะ ก็คือหนึ่งลบห้านั่นเอง เนี่ยหนึ่งลบห้าแบบนี้ อ่ะ บวกกับตัวหลัง ตัวหลังก็สามบวก root ห้าก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเหมือนกัน ก็สามกำลังสองได้เก้านะ แล้วก็ลบห้า อันนี้ไม่ต้องมีวงเล็บก็ได้ อันนี้เป็นหนึ่งลบห้า ก็ออกมาเป็นหนึ่งบวก root ห้าส่วนด้วยลบสี่ แล้วก็บวกกับสามบวก root ห้า แล้วก็เป็นส่วนด้วย ส่วนด้วยสี่ อ่ะ ก้อนหน้าเนี่ยเราดึงลบออกมาได้นะ แต่ว่าต้องเขียนวงเล็บด้วย เป็นลบของหนึ่งลบหนึ่งบวก root ห้านะ ส่วนสี่ แล้วก็บวกกับสามบวก root ห้าส่วนสี่ อันนี้เรากระจายลบเข้าไปในตัวเศษนะ กลายเป็นลบหนึ่งลบ root ห้าบวกสามบวก root ห้า เพื่อเราจะคำนวณบวกลบเศษส่วนนะเนาะ อ่ะ root ห้า root ห้าตัดกันนะ สามลบหนึ่งได้สองส่วนสี่ก็ตอบเป็นหนึ่งส่วนสอง ง่ายๆข้อนี้ อันนี้ก็ควรระวังตรงนี้นะ a ส่วน b เนี่ย ถ้ามีลบอยู่ตรงนี้ มันจะเท่ากับ a ส่วน b แล้วก็เท่ากับลบ a ส่วน b แต่ว่าถ้า a มันดันเป็นก้อน เช่น x บวกหนึ่งแบบเนี้ย x บวกหนึ่งแบบนี้นะ ส่วนสอง ใส่ลบไว้ตรงเนี้ย มันจะเท่ากับลบ x บวกหนึ่งส่วนสอง แต่มันจะไม่เท่ากับลบ x บวกหนึ่งส่วนสอง อันนี้ต้องระวัง ดูดีๆนะ ถัดมาข้อสิบเก้านะ ข้อสิบเก้า จำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการนี้เท่ากับเท่าไหร่เนาะ อันนี้ของปีห้าเก้าค่อนข้างไกลนะ แต่ก็ใช้ได้นะ โจทย์ข้อนี้ จริงๆตอนมห้าที่เรียนเรื่อง Expo เนี่ยก็น่าจะพอไอ้นี่มาบ้างนะ พอเจอโจทย์ลักษณะนี้มาบ้าง แต่ถ้าเป็นสายศิลป์เนี่ยก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะ เราจะเห็นสิ่งที่เหมือนกันก็คือเอ่อห้ากำลัง x เนี่ยเหมือนกันนะ เราอาจจะสมมุติให้เป็นตัวแปรจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะ ก็คือเป็น a เลยนะ เป็น a ไอ้ตรงห้ากำลัง x บวกหนึ่งเนี่ย มันคือห้าคูณด้วยห้ากำลัง x นะ บวกด้วยห้ากำลัง x แล้วก็บวกด้วยห้ากำลังลบหนึ่งคูณด้วยห้ากำลัง x เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูทห้า ถ้าตรงไหนมีห้ากำลัง x ก็แทนเป็น a ไปก็เลยกลายเป็น ห้า a บวกด้วย a แล้วก็บวกด้วย หนึ่งส่วน ห้า a เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูทห้า เราก็ดึง a ออกมานะ จะกลายเป็น ห้า บวก หนึ่ง บวกด้วย หนึ่งส่วนห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูทห้า ห้าบวกหนึ่งเนี่ยได้หกเนาะหกบวกหนึ่งส่วนห้าเป็น สามสิบเอ็ดส่วนห้านะ คูณ a เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูทห้า เราก็เอาห้าไปคูณย้ายสามสิบเอ็ดไปหารเนาะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ทดเลขในนี้เลยเนาะ คูณด้วยห้า หารด้วยสามสิบเอ็ด ตรงนี้สามสิบเอ็ดตัด ห้า ร้อยห้าสิบห้าได้ห้านะกลายเป็น ยี่สิบห้า รูทห้า a เท่ากับ ยี่สิบห้า รูทห้า เราปรับซิ a เนี่ยคือห้ากำลัง x เนาะยี่สิบห้านี่คือห้ากำลังสอง รูทห้านี่คือห้ากำลังหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น x เดียวเนี่ยจะเป็นสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสองก็ตอบเลยเป็น ห้าส่วนสองนะเลขชี้กำลังเนี่ย ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันอันนี้เป็นสมบัติเนาะครูไม่พูดซ้ำนะ อ่า x ก็ตอบห้าส่วนสองเลย ถัดไปข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบ เนาะข้อที่ยี่สิบเนี่ยเป็น a กำลังเก้าสิบเก้าคูณด้วยสิบกำลังร้อยแล้วก็ b กำลังเก้าสิบแปดคูณด้วยสิบกำลังหนึ่งร้อยเอ็ด c กำลังเอ้ย c เท่ากับเก้ากำลังร้อยคูณด้วยสิบกำลังเก้าสิบเก้าข้อใดถูกต้องนะข้อนี้ก็เป็นของปีห้าเก้า เขาไม่ได้ต้องการให้คิดเก้ากำลังเก้าสิบเก้านะมันไม่ไหวเนาะเออเราหาจุดร่วมที่มันเหมือนกันของแต่ละพจน์แต่ละตัวนะ หาจุดร่วมที่เหมือนกันของแต่ละตัว ตรงนี้ ว่าเอ้ยตัวไหนมันเหมือนกันมันพอจะตัดออกไปได้ไหมเนาะตรงนี้เนี่ยครูสังเกตเห็นว่า เก้ากำลังเก้าสิบแปดเนี่ยน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดแล้วมีในทุกตัว ต่อมาสิบกำลังเก้าสิบเก้าเนี่ยน้อยที่สุดแล้วมีในทุกตัวมีในทุกตัวหมายความว่ามันสามารถในตัวอื่นๆเนี่ยสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปสิบกำลังเก้าสิบเก้าได้หรือตัวอื่นสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปเก้ากำลังเก้าสิบแปดได้นะ อ่ะข้อนี้เนี่ยครูก็เลยเลือกที่จะ หารด้วยเอาทุกตัวเนี่ยหารด้วย เก้ากำลังเก้าสิบแปดและสิบกำลังเก้าสิบเก้า อ่ะลองหารตัวแรกนะ อ่ะครูหารทุกตัวเลย เก้ากำลังเก้าสิบแปดคูณด้วยสิบกำลังร้อยเอ็ด หารด้วย ตัวเดิมนะเก้ากำลังเก้าสิบแปดคูณสิบกำลังเก้าสิบเก้า ตรงไหนตัดได้ตัดเลยนะ อันนี้ตัดตัดเหลือเก้าตัวเดียวนะ อันนี้ตัดตัดเหลือสิบตัวเดียว แปลว่าอันนี้คือเก้าสิบ เนาะ มันหารด้วยตัวเลขที่เท่าๆกันอ่ะ เพราะฉะนั้นค่ามันก็ยังจะเท่าๆเดิมอยู่นะ อ่า ตรงนี้เหลือเป็นสิบกำลังสอง อันนี้เป็นหนึ่งร้อย แล้วก็ตัดตัดนะ อันนี้เป็นเก้ากำลังสอง อันนี้ตัดหายไปหมด ก็เป็นแปดสิบเอ็ด ข้อนี้ก็จะง่ายขึ้นมาทันทีนะ C ก็คือจะน้อยที่สุดเนาะ แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย ตามด้วย A แล้วก็ B เยอะสุดก็ตอบช้อยห้าเลยนะ ก็โจทย์ประเภทนี้ก็เป็นโจทย์ที่เขาไม่ได้ต้องการให้เราคิดเลขจริงๆนะ ก็ถ้าเราเจอโจทย์ประเภทนี้ก็พยายามหาแพทเทิร์นหรือ หาวิธีอื่นๆที่ไม่ใช่การคิดเลขโดยตรงเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในอีกห้าข้อในคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบาย